สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเป็นงานตลับลูกปืนรางรถไฟแล้วก็เม็ดลูกปืนนะคะ ก็มาเริ่มกันที่เล่มแรกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานตลับลูกปืนนะคะ ตัวด้ามจะเป็นงานด้าม กลึงธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ เล่มนี้จะอยู่ที่600 บาทถ้วนจะส่งฟรีนะคะ ส่วนสเปคของน้องนะคะ จะอยู่ที่1นิ้ว3หุนนะคะ ความยาวอยู่ที่9นิ้วนะคะ พี่ๆจ๋าสันหนาอยู่ที่5มิลนะคะ ก็เดี๋ยวเทสโฮมกับกระดาษนะคะ เล่มนี้ราคาอยู่ที่600 บาทนะคะพี่จ๋า ต่อไปค่ะเล่มที่2ตัวนี้จะเป็นงานอีเน็ปนะคะเหล็กรางรถไฟนะคะ เหล็กรางรถไฟอีเน็ปขัดขาวนะคะสวยๆเลยชุดนี้มาขัดขาวทั้งชุดเลยนะคะ ส่วนด้ามก็จะเป็นเง่าไม้ไผ่นะคะ ก็สเปคของน้องนะคะอยู่ที่กว้าง1นิ้ว6หุนค่ะ ความยาวอยู่ที่8นิ้ว4หุนนะคะสันอยู่ที่5มิลนะคะ ราคาเล่มนี้นะคะอยู่ที่700 บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะ เป็นงานขัดขาวทั้งชุดสวยๆคมหวานๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเล่มสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เล่มสุดท้ายนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่500 บาทถ้วน ตัวนี้เป็นงานเม็ดลูกปืนนะคะ ด้ามเง่าไผ่เล็กๆเลยนะคะมินิมอลมินิใจนะคะ สายพกพานะคะ พกแต่ย่ามใส่กระเป๋าได้นะคะเล่มนี้ ดูคมก่อนเลยนะคะหวานๆเลยนะพี่จ๋าอันนี้เป็นเม็ดลูกปืนนะคะ เล่มที่3เล่มที่1เป็นตลับนะคะ อันนี้ความกว้างอยู่ที่1นิ้ว2หุนนะคะ ความยาวอยู่ที่6นิ้วเนาะแล้วก็สันอยู่ที่4มิลนะคะ เล่มนี้สำหรับพกพาเหมาะ มากๆเลยนะคะ เล่มที่1เป็นงานตลับลูกปืนนะคะ นี่600นะคะ600 บาทถ้วน เล่มที่2เป็นงานอีเน็ปเหล็กรางรถไฟนะคะ ราคาอยู่ที่700 บาทถ้วน ส่วนเล่มที่3เป็นงานเม็ดลูกปืนนะคะ ราคาจะอยู่ที่500 บาทถ้วน พี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0840872625 แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ พี่ๆจ๋าทางร้านมีรับประกันให้นะคะ พี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เรื่องมีดบิ่นมีดแตกนะคะ สามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะ ก็วันนี้น้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ FC ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ